ไปดูเรื่องราวที่ผัวเมียขับรถบรรทุกเนี่ยเขาตกอกตกใจนะฮะขับมาดีๆครับเจอมอเตอร์ไซค์จู่ๆพุ่งออกมาก็เลยบีบแตรบีบแตรเพื่อจะเตือนไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุสิ่งที่เขาเจอหลังจากนั้นคือมอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วชักปืนยิงฮะ
อืม
อุ้ย มันจะยิงแน่เลยอะ กูว่าไม่เหลือ
ทำไมไม่ตบวะ 6 ล้ออะ
เอ้ย
ทำไมไม่ชนเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่นัทมันจะยิงปืน
ต้องมีอะไรวะ ไม่เหลือไฟแดงหน้านะ
เพจดังเอาคลิปนี้มาแชร์บอกว่าเป็นเหตุระทึกสดๆร้อนๆเช้าที่ผ่านมาครับผัวเมียขับรถบรรทุกไปส่งของนี่คือถนนเส้นรังสิตนครนายกขาเข้านะครับผ่านช่วงคลองสิบเอ็ดคลองสิบสองมาตรงจุดนั้นเนี่ยปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาขี่รถไล่ตามรถใหญ่คือรถบรรทุกพยายามจะตีคู่ปาดหน้าให้จอดก่อนจะชักปืนขึ้นมายิงใส่โชคดีครับที่ปืนนั้นขัดลำกล้อง
อืม
นี่นะฮะ ฝ่ายรถบรรทุกทำยังไงก็พยายามขับไปครับพยายามหนีฮะทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามเจ้าของคลิปครับคุณนัทบอกว่าตอนนั้นตกใจมากนะก็เลยให้เมียเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ จนกระทั่งเห็นลักษณะของคนขี่มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างชัดเจน ผู้ชายคนนั้นลักษณะคือผอมผมสั้นใส่หมวกแก๊ปไล่บี้ไล่ตามรถบรรทุกกันนะครับและชักปืนออกมายิงและอย่างที่ผมบอกว่าคือโชคยังดีฮะจังหวะนี้ว่าปืนมันขัดลำกล้องไล่ไปถึงสี่แยกมอเตอร์ไซค์ก็เลยเลี้ยวหลบหนีไปอ่ะนั่นคือเจ้าของคลิปทีนี้ถามคนขับรถบรรทุกหน่อย เขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจู่ๆออกมาจากซอยด้านข้างของถนนหลัก ออกมาพุ่งโผล่ออกมาแบบกระชั้นชิดก็เลยบีบแตรเตือนเพราะเดี๋ยวชนเดี๋ยวเฉี่ยวไงฮะ ไม่คิดนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ลุกลามบานปลายมาแบบนี้นะครับเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอยากให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ยคุมตัวผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาสอบปากคำหน่อย
อืม
เอ๊ะ หมวกกันน็อกไม่ได้ใส่ด้วยมั้งครับ
ครับ
แล้วคือจู่ๆคุณชักปืนออกมายิงแบบนี้บ้านเมืองมีขื่อมีแปมีกฎหมายนะครับเนี่ย
อืม
โอ้พี่เขาเขาจ่อซะขนาดนั้นพี่ถ้าปืน ถ้าปืนไม่ด้านนะพี่ผมว่ายังไงก็
อืม
เขาจ่อซะขนาดนั้นในคลิปพี่ก็น่าจะเห็นอยู่ครับผมว่ามันมันมองภาพรวมได้มันไม่เกี่ยวรถบรรทุกทุกคันนะพี่ถ้าสมมติว่าเขาไม่พอใจใครอย่างนี้เขาก็จะไปชักปืนขู่ใครอย่างนี้ก็ได้พี่ถูกปะ
อืมครับ อืมงั้นงั้นจะชักปืนขู่ใครก็ได้คืออยากอยากให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้างครับ
โอ้อยากให้เขาจับเลยพี่ไอ้นันนี้พูดในมุมมองคนขับรถใหญ่นะพี่
ครับ
อย่างเมื่อเช้าอ่ะ ถ้าถ้าเป็นคนใจร้อนอ่ะคนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะผมว่าอาจจะตายได้นะเพราะว่าเขาเขาเหยียบเลยก็ได้นะพี่รถรถหกล้อกับกับแค่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะพี่
อืมอ่ะพูดแบบนี้ก็ก็น่าคิดคือถ้าหากว่าไปเจอคนใจร้อนเขาแค่ทำเป็นหักเฉี่ยวนิดนึงอ่ะมอเตอร์ไซค์เละได้นะครับแต่ก็ไม่ควรทำฮะบนถนนเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าทั้งทางคดีและคำชี้แจงเพิ่มเติมครับครับ
อืม อืม มอเตอร์ไซค์โชคดีนะปืนด้านอะ ถ้าไปยิงเขาเป็นอะไรตายขึ้นมาติดคุกอีกอนาคตเสียอีกนะคะ
เออ โอ้เรื่องใหญ่อืม
จะมานั่งเสียใจทีหลังนะคะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้